นะครับเราอยู่ที่มหาวิทยาลัยพะเยานะครับโดยที่มหาวิทยาลัยพะเยานั้นเนี่ยนะครับเขามีคำขวัญว่าการดำรงชีวิตด้วยปัญญาเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดนะครับในปีนี้เนี่ยมหาวิทยาลัยพะเยาเองก็ดำเนินการนะครับตั้งแต่เปิดมหาวิทยาลัยมาก็เป็นระยะเวลา 12 ปีนะครับวันนี้เราก็จะพาพวกเรานะครับไปดูงานวิจัยนะครับงานพัฒนาชุมชนนะครับรวมถึง งานนวัตกรรมนะครับของมหาวิทยาลัยพะเยา
เราเรียกว่าสถาบันนวัตกรรมและถ่ายทอดเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยพะเยานะครับ หลักๆเลยเราทำหน้าที่สนับสนุนให้นักวิจัยเนี่ยทำงานร่วมกับภาคอุตสาหกรรมและชุมชนนะครับ เรามี facility ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศูนย์สัตว์ทดลอง ศูนย์เครื่องมือนะครับ แล้วก็ความร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรมในมิติต่างๆนะครับ แล้วก็เชื่อมโยงกับแหล่งทุน นั้นสิ่งที่เราจะโฟกัสนะครับ ก็คือเรื่องของการนำเทคโนโลยีของมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับไปทำงานร่วมกับชุมชนในมิติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นชุมชน กลุ่มเกษตรกรนะครับ หรือว่าวิสาหกิจชุมชน หรือแม้กระทั่ง SME หรือผู้ประกอบการที่อยู่ในพื้นที่ การใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับผนวกกับงานวิจัย แล้วที่สำคัญก็คือใช้ทรัพยากรที่มีอยู่มากมายในมหาวิทยาลัย เรื่องขององค์ความรู้นะครับ เรื่องของตัวอาจารย์นักวิจัย เรื่องของ Facility ที่รัฐบาลได้ลงทุนมาให้กับมหาวิทยาลัย เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้แค่การเรียนการสอนอย่างเดียว มันอาจจะไม่คุ้มค่านะครับ มันคุ้มในเชิงของการผลิตบัณฑิต แต่ถ้าเราอยากจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ขับเคลื่อนสังคมที่อยู่ในพื้นที่รอบๆเราด้วยเนี่ย ใน real sector เนี่ยนะครับ เราก็ใช้ทรัพยากรองค์ความรู้ที่เรามีอยู่ ไปสนับสนุนขับเคลื่อนให้ชุมชนสามารถเดินหน้าต่อไปได้
โครงการนะครับเกี่ยวกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับทางเลือกนะครับโปรตีนทางเลือกเนาะจากจิ้งหรีดนะครับหรือว่าแมลงนะครับซึ่งจิ้งหรีดเนี่ยนะครับเป็นแมลงที่มีโปรตีนสูงนะครับ ผมก็เลยคิดถึง Product ที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุ ซึ่งผู้สูงอายุจะมีปัญหานะครับเรื่องการขาดแคลนเรื่องโปรตีนนะครับซึ่งโปรตีนที่เป็นแหล่งโปรตีนทั่วไปเนี่ยมาจากเนื้อสัตว์นะครับซึ่งจะทำให้ผู้สูงอายุมีปัญหาเรื่องการเคี้ยวนะครับ Product แรกที่เราทำมาก็คือเป็น สดิ้งอบกรอบนะครับซึ่งสดิ้งเนี่ยจะเป็นจิ้งหรีดพันธุ์หนึ่งนะครับที่เลี้ยงได้นะครับเป็นตัวเล็กนะครับเราก็เลยส่งเสริมให้เขาเลี้ยงแล้วก็แปรรูปนะครับซึ่งจะได้มูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับนวัตกรรมนะครับที่เข้าไปจัดการกับตัวจิ้งหรีดตัวนี้นะครับคือ pain point หนึ่งนะครับของแมลงหรือจิ้งหรีดก็คือไขมันสูงครับซึ่งการกินแมลงบ้านเรานะครับมักจะเป็นการทอดซะมากกว่านะครับซึ่งการทอดแน่นอนอร่อยครับแต่ว่ามันจะมีไขมันหรือว่าน้ำมันเนี่ยปนเข้าไปในตัวจิ้งหรีดเพิ่มเติมขึ้นด้วยนะครับผมก็เลยคิดว่าการอบกรอบธรรมดาเนี่ยครับจะเป็นการไม่เพิ่มน้ำมันเข้าไปนะครับก็คือมีแค่น้ำมันในส่วนของตัวจิ้งหรีดเองนะครับแล้วก็อาจจะมีการกระบวนการอบหรือว่าผสมสาร บางอย่างลงไปเช่นงามอนเนี่ยครับทำให้มีคุณค่าโภชนาการเพิ่มขึ้น แล้วก็จิ้งหรีดก็กินง่ายขึ้นด้วยนะครับผมที่ผ่านมาก็คือพยายามนะครับที่จะส่งเสริมให้เขาแปรรูป แล้วก็มีการพัฒนาฟาร์มจิ้งหรีดด้วยครับปกติเนี่ยครับจะเป็นฟาร์มแบบแนวนอนนะครับแนวนอนเนาะก็เลี้ยงตามพื้นบ้านเลยนะครับ ซึ่งจะมีปัญหาเรื่อง โรคจิ้งหรีดนะครับแล้วก็การตายของจิ้งหรีดนะครับก็เลยไปส่งเสริมให้เขา เลี้ยงจิ้งหรีดแบบคอนโดครับเป็นแนวตั้งขึ้นมา แล้วก็ใช้ระบบปิดนะครับควบคุมความชื้นอุณหภูมินะครับก็คาดหวังว่าถ้าโปรเจกต์นี้เสร็จนะครับจิ้งหรีดที่ทำนะครับจะเป็นจิ้งหรีดที่มีคุณภาพดีนะครับ ก็จะทำให้ คนที่กินจิ้งหรีดเนี่ยนะครับมี ความเชื่อมั่นนะครับในตัวจิ้งหรีดมากขึ้นเนาะแล้วก็อาจจะเปิดใจให้กับคนไทยนะครับมากขึ้นด้วยนะครับในการทานจิ้งหรีดนะครับเหมือนต่างประเทศเขานะครับผม
โครงการพะเยาเมืองแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตหรือว่าพะเยา Learning City อะค่ะมีลักษณะเด่นก็คือว่าเราใช้หลักเกณฑ์ของยูเนสโกเข้ามาร่วมกับ พื้นฐานเดิมของงานวิจัยที่เรามีอยู่แล้วในพื้นที่จังหวัดพะเยาของมหาวิทยาลัยพะเยาอะค่ะก็คือหลักเกณฑ์ของยูเนสโกตรงนั้นเนี่ย จริงๆมี 6 หลักเกณฑ์แต่ว่าเราดึงมาหลักเกณฑ์เด่นๆอยู่ 4 หลักเกณฑ์ค่ะนั่นก็คืออันที่ 1 กลไกขับเคลื่อนเมืองร่วมกับผู้บริหารเมืองในระดับเทศบาลแล้วก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาค่ะ อันที่ 2 ก็คือการสร้างพื้นที่การเรียนรู้หรือว่าแหล่งเรียนรู้ที่ไม่ใช่แต่ในมหาวิทยาลัยพะเยาเท่านั้นแต่ว่าหมายถึงชุมชนรอบนอกที่เราได้เข้ามาทำวิจัยตรงไหนมีศักยภาพที่จะพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับผู้ด้อยโอกาสคนตกงานเราก็ดึงเข้ามาร่วมโครงการด้วยการประเมินศักยภาพแล้วก็ใช้ฐานงานวิจัย1คณะ1โมเดลหรือ1ชุมชน1นวัตกรรมค่ะเข้ามาเป็นฐานในการสร้างแหล่งเรียนรู้ 3 ก็คือเรื่องผู้คนคือเราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนั่นก็คือพัฒนาทั้งกลุ่มคนปกติและกลุ่มคนที่ด้อยโอกาสแล้วก็อันที่ 4 ก็คือฐานงานวิจัยเหล่านี้ค่ะไม่ว่าจาก1ชุมชน1นวัตกรรมหรือการสร้างแหล่งเรียนรู้เนี่ย จะต้องสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนเพราะว่ารายได้จะนำมาซึ่งความสุขแล้วก็สุขภาพจิตที่ดีของชุมชน
ด้วยความที่แหล่งเรียนรู้เนี่ยค่ะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นบ้านดินแล้วเนี่ยเราก็อยากจะให้มีดินเป็นสื่อกลางในการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ ก็จะมีอยู่ 3 คอร์สเรียนด้วยกันค่ะ ก็คือ 1 เลยก็คือคอร์สเรียนสำหรับการคนที่ต้องการมีบ้าน ก็จะเป็นคอร์สเรียนการสร้างบ้านดินนะคะ คอร์สที่ 2 ก็จะเป็นคอร์สที่ทำอาหารจากเตา ก็จะเป็นการสร้างเตาดินและทำอาหารเกิดจากเตาอบดินนะคะ แล้วก็คอร์สที่ 3 ก็เป็นเรื่องดินเหมือนกัน ก็จะเป็นลักษณะของคอร์สที่สอนปั้นดินเซรามิกค่ะ เพื่อทำเป็นภาชนะเพื่อทำอะไรต่างๆ ซึ่งคอร์สที่3เนี่ยจะออกแนวเป็นลักษณะของการบำบัดจิตใจนะคะ เป็นคอร์สเรียนอย่างนั้นค่ะ
ในส่วนของมหาวิทยาลัยพะเยาที่เข้ามาช่วยเสริมตรงนี้นะก็คือว่า เราเปิดหลักสูตรต่างๆขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็มีองค์ความรู้ของเราแหละในระดับหนึ่งเพียงแต่ว่าเวลาที่มหาวิทยาลัยเข้ามาเสริมเข้ามาช่วยเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นการการันตีเนาะเป็นการส่งเสริมรับรองหลักสูตรให้เราดูความแข็งแรงมากขึ้น
ค่ะรับรองหลักสูตรอย่างเงี้ยค่ะ
มีหลักสูตรวิชาการในแนวของวิชาการที่มา support เราอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ คนที่เข้ามาเรียนเนี่ยก็มีความเชื่อมั่นมากขึ้น
คนมั่นใจ อืมอือฮึ
สิ่งที่เราต้องการจริงๆก็คือความยั่งยืนความยั่งยืนที่มันเกิดขึ้นอย่างจริงจังแล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบว่าสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงอย่างเงี้ย
อือฮึ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโครงการอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหนก็แล้วแต่ถ้าเข้ามาแล้วทำให้เกิดความยั่งยืนได้เนี่ยอันนั้นจะเป็นสิ่งที่แบบเราคาดหวังเป็นอย่างยิ่งอย่างนี้ดีกว่า
นิยามของชุมชนนวัตกรรมของอาจารย์นะครับ ก็เป็นชุมชนที่เป็นมีองค์ความรู้นวัตกรรมด้านเกษตรอินทรีย์นะครับ ของจังหวัดพะเยานะครับทั้งในเรื่องของการผลิต เกษตรอินทรีย์นะครับ หรือว่าการแปรรูปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยองค์ประกอบของตัวชุมชนเนี่ยก็จะมีกลุ่มของ เกษตรกรหรือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับ ที่มีการรวมตัวกันนะครับ แล้วก็สร้างความเข้มแข็งขึ้น โดยใช้องค์ความรู้ทางงานวิจัยนะครับ มาขับเคลื่อนนะครับ ให้องค์ความรู้เดิมที่เขามีอยู่แล้ว แล้วมาบวกกับองค์ความรู้ของทางวิชาการของอาจารย์นะครับ และพัฒนาเป็นองค์ความรู้ใหม่นะครับ ที่เขาสามารถนำไปใช้ในพื้นที่ได้จริงนะครับ แล้วก็เขาสามารถต่อยอดขยายในวงกว้าง ให้คนอื่นได้มาเรียนรู้นะครับ สร้างเป็นศูนย์เรียนรู้หรือ Learning Innovation Platform ในพื้นที่ให้เกิดขึ้นนะครับ รวมถึงเขาสามารถเชื่อมโยงหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคประชาสังคม ในการร่วมมือและก็ช่วยเหลือในการพัฒนากลุ่มเกษตรกรร่วมกันครับ ตัวนวัตกรรมนะครับเราทำอยู่ ทั้งต้นทางและก็กลางทางนะครับ ทั้งต้นทางในเรื่องของการผลิตพืชอินทรีย์นะครับ รวมถึงปศุสัตว์ด้วยนะครับ ก็ในเรื่องของเขามีประเด็นปัญหาหรือความต้องการหรือเขาอยากจะแก้ปัญหาในการผลิตอะไรนะครับ ก็จะใช้ตรงนี้เป็นโจทย์วิจัยนะครับ ในการที่ทำในพื้นที่จริง แล้วเขาเก็บข้อมูลนะครับ แล้วก็บันทึกข้อมูล แล้วก็มีห้องแลบทางมหาลัยในการช่วยวิเคราะห์นะครับ และสุดท้ายได้ผลิตภัณฑ์ออกมาที่ เป็นที่พึงพอใจนะครับ แล้วส่วนหนึ่งในขบวนการกลางทาง ซึ่งบางครั้งเนี่ยผลผลิตออกมามันอาจจะราคาถูกหรือล้นตลาดหรือออกมาพร้อมกันเยอะๆนะครับ ก็จะมีการเชื่อมต่อกับ โรงงานแปรรูปนะครับที่ได้มาตรฐานและยังไม่ได้มาตรฐานขบวนการกลางทางนี่ก็จะช่วยไปพัฒนาให้เขาได้มาตรฐานอย.หรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ เพื่อที่มีผลผลิตที่จำหน่าย และสุดท้ายก็ขบวนการปลายทางนะครับ ในการสร้างนวัตกรที่มีองค์ความรู้ด้านการตลาดนะครับ ต้องคนรุ่นใหม่นะครับ ในการที่จะช่วยขับเคลื่อนนะครับ กลุ่มที่สูงอายุหรือกลุ่มหลาย ๆ กลุ่มในพื้นที่นะครับ เพื่อให้สามารถเดินกลไกในการตลาดได้ครับ
จากที่ผมทำเรื่องของเกษตรอินทรีย์นะครับ และก็ทำในเรื่องของกระบวนการเกษตรแบบอินทรีย์ มีการหมักปุ๋ยอะไรใช้เอง จนกระทั่ง มาถึงจุดหนึ่งเราต้องการเรื่องของมาตรฐานที่จะมารองรับเพื่อสร้างคุณค่าให้กับผลผลิตของเรานะครับ จึงมองว่า เราควรที่จะไปหาแหล่งที่ support ในเรื่องของการออกมาตรฐานนี้นะ จึงได้มีโอกาสเรียนรู้และได้รู้จักกับอาจารย์สมชาตินะครับ แล้วก็ได้เข้าสู่เป็นสมาชิกในสมาพันธ์เกษตรกรรมยั่งยืนนะครับ จนถึงได้ใบ cert ตัวนี้ขึ้นมานะครับ และได้เรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีการจัดการดินนะครับ การจัดการหลังการผลิตนะครับ หลายๆ อย่างที่ได้รับการอบรมและก็ต่อยอดตลอดมาครับผม
การขับเคลื่อนงานวิจัยและนวัตกรรมของมหาลัยพะเยาเราขับเคลื่อนบน สิ่งที่เราเรียกว่า Super KPI ของมหาลัยพะเยานะครับ โดยใช้งบประมาณสนับสนุนจากอววนนะครับที่เราผ่าน Strategic Fund กับ Fundamental Fund นะครับ โดยม.พะเยาได้กำหนดงาน Super KPI ด้านวิจัยและนวัตกรรมไป4 Super KPI ด้วยกัน KPI ที่ 1 ก็คือเราจะพัฒนาชุมชนในจังหวัดพะเยาให้เป็นชุมชนนวัตกรรม อย่างน้อยปีละ 20 ชุมชน 1 คณะจะดูแลชุมชนในระดับตำบล 1 พื้นที่ และพัฒนาให้เป็นชุมชนนวัตกรรมบนเงื่อนไขว่าพื้นที่นั้นต้องมีนวัตกรรมเข้าไปเปลี่ยนแปลงการขับเคลื่อนพื้นที่ มีนวัตกรในพื้นที่ แล้วก็สร้างรายได้ให้กับพื้นที่ อันนี้คือตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ก็คือเรื่องของ Publication นะครับ Publication ของม.พะเยาเนี่ยเรามีวางเป้าหมายว่า International Publication ของเราต้องเข้าสู่เกณฑ์การเข้าสู่ World Ranking ให้ได้นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเราสามารถเข้าไปสู่ SCImago Ranking ได้เป็นที่เรียบร้อยละ แล้วก็ถูกการจัดอันดับเป็นอันดับ 9 ของประเทศไทยนะครับ ส่วนที่เราวางเป้าหมายต่อไปก็คือเราจะเข้าสู่ Time World Ranking ตัวชี้วัดที่ 3 เป็นเรื่องของ UP Product นะครับ UP Product UP มาจากคำว่า University of Phayao ก็เลยตั้งชื่อเป็น UP Product เราจะใช้สิ่งที่เป็นความรู้นวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ ที่อยู่ในมหาลัยพะเยาครับ เปลี่ยนออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ หรือสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ แล้วสามารถ commercialize มันให้ได้ เพื่อสร้างรายได้อีกด้านหนึ่งของมหาวิทยาลัยพะเยานะครับ Super KPI ตัวสุดท้ายนะครับ จะเป็นเรื่องของ ranking ที่มหาลัยพะเยาเข้าไปสู่การจัดอันดับโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรามีอยู่ 3 rank ที่เรามีเป้าหมายวางไว้ก็คือ 1 ก็คือ Times Impact Ranking Ranking ถัดมาก็คือ SCImago Ranking อันสุดท้ายที่ผมเรียนไปเมื่อกี้ก็คือ Times World Ranking ซึ่งอันนี้ต้องใช้ความสามารถของนักวิจัยอย่างยิ่งยวดมากๆนะครับที่จะทำให้ qualify ที่จะเข้าสู่ Time World Ranking ซึ่งเราคาดหวังว่าปีหน้าเราจะเห็นการจัดอันดับนี้เกิดขึ้นกับมหาลัยพะเยา ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะทำให้ภาพของมหาลัยพะเยาเป็นมหาลัยเชิงพื้นที่ที่สามารถเข้าสู่การจัดอันดับโลกได้อย่างเป็นรูปธรรม แล้วก็เป็นมหาลัยหนึ่งที่เป็นทางเลือกให้กับนักเรียนนิสิตนักศึกษา ที่จะเรียนในภูมิภาค แล้วมีคุณภาพทัดเทียมกับมหาลัยต้นๆของประเทศได้เช่นกันครับ